มันมีหมู่บ้านหม่องหนึ่ง ในชนบท ที่มันห่างไกลจากความเจริญพอสมควร ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ขอโทษเด้อแต่ไปซื้อไปตรงกับผู้ใดอันนี้เป็นนิทาน ชายหนุ่มผู้นี้เราซื้อว่าบุญมา อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนั้น เขาเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน เป็นชายหนุ่มที่มีความขยันขันแข็งมีความประพฤติดี บุญมานี่ก็มีความหักตามประสาชายหนุ่ม กับสาวสวยประจำหมู่บ้านผู้หนึ่ง ผู้สาวเล่าเนี่ยชื่อว่าบุญมี บุญมีเนี่ยก็เกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี เหตุไอ้บุญมาแม้สิหักหลายขนาดใดก็บอกกล้าเอ่ยปากบอกหัก ก็เลยได้พยายามสร้างเนื้อสร้างโตคอยหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อขอหมั่นหมายในโอกาสต่อไป สาวเจ้าบุญมีเองเบิ่งแล้วก็มีใจคือจังกับว่ามีใจให้หนุ่มบุญมาคือกัน แม้ว่าสิมีชายหนุ่มทั้งไก่ทั้งไก่มาจีบ นั่งกับบ่ได้มีใจให้เลยและนั่งกับบ่มีความรังเกียจในความยากจนของหนุ่มบุญมาแต่ประการใด ต่อมาบ่ดนบ่นานบัดนี้เหตุการณ์ที่บ่คาดฝันมันเกิดขึ้น มีข่าวกระจายไปทั่วหมู่บ้านว่าบุญมีเนี่ย ได้ตกลงปลงใจที่สิแต่งงานกับหนุ่มชื่อว่าบุญนำ ซึ่งเป็นลูกชายกำนันในตำบลนั้น ซึ่งบุญนำเนี่ยเราก็มีฐานะร่ำรวยทัดเทียมกันทั้งรูปหล่อและกับความหูสูงนำ ญาติพี่น้องบุญมีกับพากันดีอกดีใจที่จะได้เห็น บุญมีมีคู่ครองที่เหมาะสมกัน ข่าวดังกล่าวนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนทั่วไป แต่ว่าสำหรับบุญมาแล้วเขาทั้งผิดหวังทั้งโกรธแค้นทั้งเสียใจจนกินบ่ได้นอนบ่หลับอยู่หลายมื้อ ย้อนตรอมใจ บุญมาก็เลยคิดหาหนทางที่สิทำลายความสัมพันธ์ของบุญนำกับบุญมีให้ได้ เพราะความแค้นและความอิจฉาริษยา เมื่อใกล้ฮอดมือแต่งงานตามฤกษ์ บุญมาชายหนุ่มผู้น่าสงสารก็ได้แอบไปพ้อกับบุญมีเป็นการส่วนโต และก็เว้าขึ้นด้วยท่าทางและก็ซุ้มเสียงที่วิตกกังวลบอกว่าบุญมีบุญมี คอยได้หูข่าวการแต่งงานระหว่างเจ้ากับบุญนำแล้ว ด้วยความยินดี คอยมามือนี่กับเพื่อแสดงความยินดี หวังว่าชีวิตการแต่งงานของเจ้านี่คือสิมีความสุข บุญมีเมื่อได้ฟังก็เลยเว้าบอกว่าไอ้บุญมาข่อยก็หวังจังสั่นละ บุญมีเว้าโดยพยายามเสื่อง <coughs> รอยยิ้มไว้ <coughs> บ่ให้สะเทือนใจชายหนุ่มจนเกินไป แต่กะ บ่แน่นักดอก ไอ้บุญมา เฮาสิเอาอีหยังแน่ได้กับอนาคตความจริงข่อยก็ยังบ่ฮู้จักบุญนำดีเด้ เพราะที่มีการแต่งงานเนี่ยก็เพราะผู้ใหญ่ดอกเพิ่นให้แต่งว่าซั่น บุญมีก็อธิบาย ให้บุญมา ได้ฟัง บุญมาพอแนมทางนั้นทางนี้แล้วจะขยับเข้าไปหาบุญมีและก็เว้าขึ้นด้วยเสียงเบาๆบอกว่าบุญมี ในฐานะที่เฮาหูจักกันมาโดนมานานเนี่ย ข่อยสิบอกอีหยังเจ้าจักอย่างเด้อ บอกอีหยังละไอ้บุญมา หญิงสาวก็ถามด้วยท่าทางสงสัย ชายหนุ่มเองก็ทำท่าอิดเอื้อนเพื่อเร้าความสนใจ จากข้าวหนึ่งเขาก็เลยได้เว้าขึ้นบอกว่า โอ้ยความจริงเนี่ย ข่อยก็บ่อยากสิบอกเจ้าดอกเพราะขืนบอกไปเจ้าอาจสิบ่เชื่อก็ได้ นี่มีอีหยังก็เว้ามาต่อไอ้บุญมา หญิงสาวก็ลบเล่าเจ้าเนี่ยมัวแต่อิดอิดเอื้อนเอื้อนอยู่หะละ บุญ มา พ่อเป็นจังสันก็เลยบอกว่า จังสี่เด้อจังสี่ต้องบอกก่อนเด้ว่าต้องเป็นความลับสุดยอดเลยเด้อย่าได้บอกผู้ใดเป็นอันขาดเด้ คือจังสี่คือจังสี่ ระวังให้ดีเด้อ บุญนำสามีในอนาคตเจ้าเนี่ยมันมีหางเด้ว่าซั่น เว้าเป็นบ้าไปได้ไอ้บุญมาคนธรรมดาเด้ฮะน่ะบ่แม่นลิงสิมีหางได้จังได๋ หญิงสาวก็ขึ้นเสียงดุดันขึ้น นมบุญมาเมื่อเห็นจังสันก็เลยได้เว้าตัดบทไปว่าเอา บอกแล้วว่าเจ้าสิบ่เชื่อเอาละเอาละจังไดจังไดก็ระวังตัวให้ดีก็แล้วกันว่าแล้วก็เฝ้าลุกย่างหนีไปปล่อยให้สาวบุญมีนั่งง่วยง่องอยู่เพียงผู้เดียวจนบ่เป็นอันทำการทำงาน บุญมาเมื่อเสร็จเรื่องกับบุญมี ก็เฝ้าไปพ้อบุญนำบัดนี้หลังจากแสดงความยินดีตามธรรมเนียมแล้ว ก็เว้ากับบุญนำด้วยเสียงอ่อยๆคือกันว่าบุญนำ ในฐานะที่เฮาเป็นหมู่กันกับบุญมีมาดนมานานเนี่ย เฮามีความจริงบางอย่างสิบอกโตไว้ด้วยความหวังดีเด้อ ความจริงอีหยังบอกเฮาแน่ติล่ะบุญนำก็ถามด้วยความสนใจ นมบุญมากก็เอ๊ะเอื้อนแบบเดิมนั่นล่ะแล้วก็ใส่ลูกไม้เก่าๆนั่นล่ะแล้วก็เฝ้าบอกบุญนำไปว่าคือจังซี่คือจังซี่ เฮาขอบอกโตตามตรงเด้อ บุญมีน่ะมันเป็นผีกระสือได้หั่นน่ะเอ้ยมันเป็นผีกระสือ อีหยังกันโตนี่สิบ้ากันไปไงแล้วมาหาว่าผู้อื่นเป็นผีกระสือได้จังได บุญนำแทบสิชกบุญมาด้วยความบ่พอใจ แต่ว่าเจ้าหนุ่มบุญมา เฮ็ดใจดีสู่เสือเว้าต่อไปบอกว่าโตสิเสือหรือบ่เสือก็ตามใจ แต่ว่าระวังแน่ก็แล้วกัน ประเดี๋ยวตับไตใส่พุงบ่เหลือเดี๋ยวสิหาว่าบ่เตือนเด้อ พ่อว่าสำนั่นก็ลุกจากไป บาดนี้เมื่อกำหนดแต่งงานก็ได้มาฮอดมาถึง เมื่อพิธีการทุกอย่างดำเนินไปเรียบร้อยจนกระทั่ง ได้เวลาส่งโตเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอตามธรรมเนียม ต่างคนก็ต่างนอนหลังให้กันทั้งสองกับพลิกโตกลับไปกลับมาถอนหันใจใหญ่เป็นฝั่งเป็นเฝ้า จนกระทั่งดึกดื่นยังบ่มีผู้ใดหลับ เหตุที่เป็นแจ้งสั้นเพราะอีหยังเพราะต่างฝ่ายต่างละแวงกัน ผู้เป็นเจ้าสาวก็อยากพิสูจน์ว่าเจ้าบ่าวนี่มีหางอีหลีบ่ นั่งก็เลยหาโอกาสที่สิเอามือไปลูบไปค้ำเบิ้ง ฝ่ายเจ้าบุญนำบัดนี้ผู้เป็นเจ้าบ่าวก็อยากสิฮู้ว่าบุญมีผู้เป็นเจ้าสาวนี่เป็นผีกระสือคือจังกับที่บุญมาผู้เป็นเสี่ยวบอกหรือบ่ เมื่อนั้นทั้งสองก็เลยนอนอย่างระมัดระวังเป็นที่สุดบ่มีผู้ใดยอมรับ จนเวลาล่วงเลยไปสู่ปัจฉิมยามพอได้ยินเสียงไก่ขัน บุญนำที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งมือก็เริ่มเคลิ้มจวนสิหลับ แต่ว่ามือก็ยังจับกุมก้นด้วยสัญชาตญาณระวังไป ฝ่ายบุญมีเมื่อได้ยินเสียงเจ้าบ่าวหันใจละลุ่ยละลุ่ยคล้ายๆว่าหลับ นั่งก็ดีใจคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสทองที่สิได้พิสูจน์ความจริงแล้ว บุญมีก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาบุญนำอย่างระมัดระวัง พอได้ระยะเวลาพอเหมาะก็เลยค่อยๆเยินมือค้ำที่ก้นของเขาเบิ่ง พอมือไปถือเท่านั้นล่ะชายหนุ่มซึ่งกำลังสิหลับสะดุ้งสุดโตเลยตกใจสุดขีดพุดลุกขึ้นเปิดประตูแล่นหนีอย่างบ่คิดชีวิต เจ้าสาวเมื่อเห็นเหตุการณ์จังสั่นก็ตกใจลุกขึ้นมานั่ง ด้วยหัวเอิกระทึกคือกัน ได้มีการโกลาหลเป็นการใหญ่ คนที่มาสืบถามเบิ่งเหตุการณ์ต่างกับง่วยงงและก็บ่มีคำตอบใดๆที่สิให้ความกระจ่างได้ มือต่อมาบัดนี้บุญนำก็ได้ไปพ้อกับบุญมาละล่ำละลักเว้าในอาการที่ตกใจอยู่ว่าโอ้ยหมู่เอ๋ยหมู่เอ๋ยเฮาเกือบบ่มีชีวิตมาขอบใจโตแล้วเมื่อเกินขณะที่เฮากำลังเคลิ้มหลับนั่งผีกระสือมันมาจับก้นเฮาดีแต่ว่าเฮาเอามือกุมไว้ท่านเด้ถ้าบ่จังสั่นเรียบร้อยมันแล้วโอ้ยขอบใจบูหลายเด้อที่ซอยชีวิตเฮาเอาไว้บัด พ่อบุญนำจากไปบ่ดนบ่นาน บุญมีก็ไปหาบุญมากก็หืดก็หอบรายงานให้บุญมาได้ฮู้โอ้ยไอ้บุญมาเอ้ยมันแม่นอีหลีของอ้ายทุกอย่างเลยไอ้บุญนำเรามีหางอีหลีเอามือปิดก้นไว้ทั้งคืนเลยพอข่อยไปถือเขาตอนนั้นละสะดุ้งสุดโตนี้ข่อยไปเลยโอ้ยข่อยต้องขอบใจเจ้าหลายๆเด้อไอ้เด้อที่เจ้าบอกความจริงให้ข่อยฮู้โอ้ยข่อยเกือบได้สามีเป็นลิงแล้วได้เนี่ย ก็เลยเป็นอันว่าทั้งคู่เลยบ่ได้อยู่เป็นสามีภรรยากันมันเป็นไปตามแผนการอันชั่วร้ายของหนุ่มบุญมาทุกประการญาติโยมสุผู้สุคนนี่อันนี้ก็เป็นนิทานเด้อ แต่ว่านิทานเรื่องนี้ มันได้ข้อคิดก็คือว่ามันเฮ็ดให้เฮาได้แง่คิดที่ว่าสิเชื่ออีหยังก็ต้องคิดให้มันดีๆอย่าเชื่ออีหยังจนกระทั่งบ่ฮู้จักใช้มันสมองบางเทื่อเฮาอาจสิเสียสิ่งที่ดีงามเพราะความหูเบาของเฮาอาจสิเป็นได้ จึงว่าให้นักแน่นเข้าไว้พกหินอย่าพกหมักนุน ข่าวลือบางเทื่อมันก็เป็นข่าวลือมันมีความเป็นจริงหน่อยหลายเพราะฉะนั้นให้ใคร่ครวญให้มันดีเนี่ยล่ะอย่าเชื่อข่าวลือบางเทื่อเขาว่าจังซี่ล่ะ เขาว่า เนี่ยล่ะมันผิดกันกะย้อนเขาว่า